ท่านผู้ชมหลายคนอาจจะยังไม่เคยรู้ความลับอะไรบางอย่างเกี่ยวกับการต้มไข่ให้เป็นไข่ที่น่ากินที่สุด จริงๆแล้วไม่ไม่จำเป็นต้องไปจับเวลาอะไรให้มากมาย เรามีเทคนิควิธีที่เป็นความลับที่ถูกปกปิดมานาน นับหลายสิบปีนะครับ ที่พ่อค้าแม่ค้าเขาทำขายแล้วประสบความสำเร็จได้ยอดขายเป็นล้านกันเลยทีเดียว วิธีการก็คือเราไปซื้อไข่ไก่ไม่จำเป็นต้องเป็นยี่ห้อนี้นะครับ ไม่สนับสนุนให้ซื้อเท่าไหร่เพราะว่าเกษตรกรอาจจะเสียรายได้นะครับ วิธีทำก็คือเรานำไข่นะครับ ที่เราจะทานตามจำนวนที่เราต้องการเลย ซื้อเสร็จนะครับ จากนั้นนะครับให้เราเปิดหม้อต้มกาน้ำร้อนขึ้นมาปึ๊บให้สังเกตน้ำในหม้อมีเท่าไหร่ก็ได้ครับ ไม่ต้องสนใจ ใส่ไข่ลงไปครับหนึ่งสองสามสี่ฟองนะครับ ปิดฝาครับ ครับ จากนั้นกดนะครับ กดแล้วรอน้ำเดือดแป๊บเดียวนะครับ ไม่ถึงหนึ่งนาที รอมันดีดครับ นี่เป็นภาพเรียลไทม์เลยนะครับ รอไปก่อนครับไม่ต้องจับเวลาก็ได้นะครับ สบายนะครับ ชีวิตทุกวันนี้มันไม่ได้เหมือนสมัยก่อนต้องมาก่อไฟหรือเปิดเตาแก๊ส จับโยนลงหม้อเลย รอมันดีดก่อนนะอันนี้ก็เป็นปลาส้มที่เรานำเข้าไมโครเวฟ รอทานพร้อมกับไข่ต้มที่เรากำลังต้มเพิ่ม อ่า เริ่มละ เริ่มละ เดือดละ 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 เริ่มแล้วครับ โอ้ สั่นสนั่นเลยอะดีแล้วครับ โอเค เรียบร้อย นำไปล้างใส่น้ำเย็นนะครับ เป็นอันจบนะครับ เดี๋ยวมาดูตอนปอกครับ นี่ครับ ผมทำการรินน้ำออกนะครับ แล้วก็จะแกะให้ดูครับโอ้โห นี่ครับ เธอมันยังดิบอยู่เลยอ่ะเธอมันต้องทำไงอ่ะ
ใส่
ก็ไม่ไปแกะในจานตัวเอง
นี่
เทลงไปเลยคว้านออกมาเลย เอาช้อนคว้านออกมาเลย อืม คว้านไปเลย นี่ครับ ได้ไข่น่ากินยางมะตูมครับ นี่ครับ สุดยอดไปละขอทานก่อน